กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมเลวัดสุดนะคนดูคลิปในวันนี้ผมจะเล่นเป็นเซต SSR บวกนะคนดูก็คือมันหาได้จากการ craft นะ ดูเอาแล้วกันนะก็คือปืนเนี่ย SR
มีตัว
ปืน SR 5 เซตเลยนะคนดูแล้วก็ปืน 3S อีก12กระบอกเลยนะ ก็คือ ทุกส่วนของมันอะเนี่ยทุกส่วนมันก็ใช้อย่างละตัว SR 5 ชิ้น 3S อีก12 ชิ้นครบเซตอะมันประมาณ200 บาทอะ
อุปกรณ์
ประมาณนั้นนะคนดู SSR เนี่ยนะ
ตีด้วยครับ
ไอมินเขาแอดมาให้ผมรีวิวนะ มา
แอดมินตีด้วยครับ
ผมก็รีวิวให้น้องๆดูนะไม่รู้ว่าจะได้คลิปไหมนะ
แอดมินครับ
คลิปในวันนี้ผมก็น่าจะโซโล่นะครับผม
แอดมิน
นะครับแอดโปนะครับพี่ครับ
อุ้ยเอา
ใจ
ไม่รู้นะครับผมว่าผม
วิ่ง3S หาตีครับ
จะไหวไหมแอดมินแต่แอดมินตี้ผมมาด้วยอะ
วิ่ง 3S หาตีครับ
ถ้าผมไม่ไหวผมก็จะรับตี้นะแต่ดูทรงแล้ว เกือบไม่ไหวเมื่อกี้เกือบหน้าสั่น
ไอเว็บโดนเว็บโดนอ๋อ
อุ้ย
เชื่อเว็บดิเชื่อเว็บดิมาแล้วเว็บมาแล้วเว็บ
ไปไว้
สวดดิสวดดิสวดดิ อ๋อนี่ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตีกูยืนออนไลน์ มีตัว SR หายหัว
ไอ้เฮียตีโอ้โหพี่แอพี่ไปออนเวลาผม
ตัว SR หายหัวครับ
แตก สามเมตรแตก
หาตีด้วยครับ
เฮ้ยมึงคิดสกิดกูทำไมเนี่ย ฮะ มึงสกิดกูทำไมเนี่ย
ไอ้เฮียไอ้ที่เฟซอะไร
โอ้ยนี่ SR SSR คนดูมี SSR ด้วย
ยิงกู
ปืนมันผมไง อุ้ยเอา ถอยก่อน
ได้นะได้นะได้นะ อันนี้นะเจไอนะเจไอนะ
นัวจริงนัวจริง
เจไอนะ มึงอยู่โอ้โหเยี่ยมเรามาสัตว์เรามา
มาดิ
โอ้โหเฮีย มาจุฬาไม่ยิงเฮีย
มาดิ
เฮียทำแบบนี้อีกรอบนึงกูจะไม่ไปติดตามติดตาม
ถอยเอาโอ้ย ถอยเอาถอยเอาถอยเอา โอ้ยเยอะจัดเยอะจัด เยอะจริงเยอะจริง
เฮ้ยตายจ้ะตายจ้ะตายจ้ะ เฮียมาจุฬา
ไม่ต้องตามพี่มาน้องเองเดินไปไหนก็ไปเลยเดี๋ยวพี่
เอาดีมาจุฬาเอากูไม่เหรอ
ไม่ตายวะ
ผมอยู่ที่ไอ้บ้านอยู่สองคน
เอาดิไหนอ่ะ
อยากตีด้วยอยากตีด้วย
มาดิ
ไอ้เหี้ย
อยากตีด้วยต้องทำไงอ่ะ
ตีใครไม่ว่างเลย
อยากตีด้วยก็ต้อง 50,000ครับ
ตีกูครับคนตรงนี้
อ๋อโอเคครับ
ขนาดเจ้าไอ้ขนาดคน
มาดิน้องพิมพ์น้องพิมพ์
วิ่ง 3S มาตีเหี้ย
แล้วกูโดของได้ป่ะโดของได้ป่ะ มีหน้าขายครับมีหน้าขายครับ
เอ้ยอีซี่มึงไม่ต้องตามมาเสียงโผ
เท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้ดาเท่าไหร่
มาดิ
มีสี่เซตพี่เหมาเท่าไหร่อะพี่
เท่าไหร่เซตละเท่าไหร่
ถ้าพี่เหมาปะล่ะ
มันเซตละเท่าไหร่
เชี่ยเยอะเยอะจัด
มันเซตละประมาณ30 25มั้งพี่
ขายได้ครับ
เยอะจริงเยอะจริง แป๊บนึงนะ
พี่เหมาป่ะผมมีสี่เซตอะ
ไม่เป่าครับ
รับป่ะพี่เหมาเท่านี้พี่
ไม่ตายทั้งตัวเลยวะ
จะไปเปิดในกล่องกะโหลกพี่
แป๊บ
แต่ถ้ามึงเอาไปเปิดแต่มึงเปิด100 600 กล่อง
มี 500กล่อง
สู้ยากอย่างวะ
มี1,000 กล่องไหนเฮีย
สู้ยากอย่างวะส่วนแบบชุดเดียวไม่ค่อยตาย
ใครรับจ้างเปิดกล่องบ้างวะ
ตีกูสักคนเหรอบอกน้องหน่อยไอ้เหี้ย
พี่รับของว่ารับไปนี่เปล่าเวลาป่ะพี่
โหใครก็ได้เต้นหน่อยสักคนหนึ่ง
โหลพี่มัด
สู้ชุดเดียวไม่ค่อยตาย
มีเอด้าขายไหมครับ
เลข 20โหลพี่มาพี่ 20พี่มัด20นี่มาดิ มึงเลขไหนเนี่ย20
รับป่ะพี่รับป่ะมีเซตแล้วครับ
พ่อ 9 กูเลข 20 เอาไอ้เชี่ยมึงเหลือกูบอกให้ตีเลข 20
มี 20 ไรเนี่ยโอ้โห จ้า 20 ขอโทษ
มีได้ไหมไม่มีได้ไหม
เยี่ยตัวเป็นวิญญาณ เยี่ยตัวเป็นวิญญาณ
ฮะ
เป่าหนึ่งได้ไหมเป่าหนึ่ง
ยี่สิบญาณ
รับอยู่ป่าวะ
ไม่มีได้ป่ะ
กูบอกกูคนเดียวเอง
ยัง
ในแบบนี้ได้ปะ
โอ้ยใช่ไหม
เป็นวิญญาณทำ
เอาป่ะเอาแบบนี้ปะ
โอ้ย
กรุงไทยกรุงไทย
พวกเองเล่นกันมึนไหมเนี่ย
ได้
กรุงไทยกรุงไทยกรุงไทยพี่
จริงเหรอไม่มึนเอาปะล่ะ
แป๊ บ
ป้ามึนร้อย
เชี่ยเยอะจัดอะ
มีแต่พวกขี้งกเคลียร์กันเองครับผม
ร้อนเที่ยมาก
นี่มันชื่ออะไร
แค่โดดสุด
เยอะจริงเยอะจริง
โดดสูงไปวิ่งไปครับ
แค่นั้นแหละ
เอามีดได้มี25
ได้
ตัว5และของครับตัว5และของ
กรุงไทยพี่กรุงไทย
แลกไว้แลก3ได้สองเซตนั่นหรอ
ตัว 5และของครับ
ผมส่วนมันชุดเดียวไม่หลับอะ
จะแลกไหมล่ะตัว SR
ก็เลยแบบเล่น
มีไอ้หน้าขาย
ตัว 5และของครับ
ยากนิดนึง
แลก3เซตไหมล่ะเล่นมันหลอนไหมเนี่ย
ตัว5และของครับ
ไม่ต้องไปแลกกัน
โอ้ยลุมเยอะว่ะโดนลุมเยอะว่ะ
เอา 3 เอสไหม4เซตให้เลย
หาตีเรื่อยๆครับ
ไอ้เหี้ยตีสัตว์
ไม่มีใครตีตีครับ
กรุงไทยพี่กรุงไทยพี่อาวาอยู่
หวยกูจะแลกแม่งไม่เอาเหี้ย
หาตีครับ เลข
6629
แป๊บ
น้องบาร์บี้บอก
ยิงเข้าดอกละ 15แล้วยิงชุดเดียวไม่ตาย
อะไรนะ 6629
34
มันก็เลยเล่นยากนิดนึง
มันหลอนกันบาร์บี้มึงล่อใครมา
3 4
0612
ไม่ไหวแล้วคนดู
1 2
ผมต้องให้แอดมินช่วยแล้วว่ะ
แล้วก็นายล่าสุดพี่
โอ้ย
อะไรนะ
แล้วก็นายล่าสุด
ในร้านเกมอ่ะเชื่อ
นัทนายแล้ว
ไปเซิร์ฟนั้นก็เจอมึงไปเซิร์ฟนี้กูว่าเจอมึงแล้วนี่
รับตี้บาร์บี้ได้ไหมรับตี้ไม่ได้ทุกคนเลย
โอนไปแล้ว
ที่พ่อ
รอดูว่าเข้า
เอา พ่อมึงไอ้สัส มีหน้าขายเยอะครับ
วะ
คือไปมีคันขายอะตะคิวอะกูมีคันขายอะเอาปะล่ะ
อีวีก็มา
อุ้ยโอ้โห
เลย
เอาปะ
อ๋อ
มันจะได้ละพันว่ากูมีคันขายกูบินไม่ได้แต่ตัวกูเลย
มีตี้หน่อยได้ไหม
มีหน้าขายเยอะครับมีหน้าขายเยอะ
เยอะยังวะ
ยิงทำไมวะ
สู้ยากจริงสู้ยากจริง
ยิงผมทำไมวะ
ยิงไปยิงไปยิงของยิงไป
ทำไมของนี่
มาดิ
แค่ไปไกลกูเลย
ยิงยิง ยิง
มันแรงหรือเปล่าไอ้ปืน SSR เนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยบาร์บี้แม่งเยอะจัดเลยเปลี่ยนเซตเถอะ
มันแรงหรือเปล่าวะ
จริงน้องเฮียกูใส่อาร์ตายอ่ะไม่ตายได้ไงวะ
ผมเปลี่ยน
ในคลิปที่แล้วที่ผม1-1เนี่ยผมเล่นตัวละครเนี่ย
แบบมึนไม่น้องพี่ไหวเลยนะพี่เล่นคือกากกันมากเลยโดยเฉพาะไอเวฟอะไอเวฟแบบโคตรกาก
เฮ้ยเฮียโหดอยู่คนเดียวแหละเฮ้ยเฮียโหดอยู่คนเดียวอ่ะ
โหด
โหดอยู่คนเดียวแหละเฮีย
คือไอเวฟกากมากพี่ไหวชิวมากเลยตอนนี้
หมดแล้วมัดหมดแล้วมัด
ดูมาดูมาพี่ดูมา
หมดมากมาก
วัดกูเล่นไม่รู้เรื่องเลยว่ะไม่ได้อยู่ในนี้
พอดีมาเด็ก
ฮัลโหลอาร์ตมาลัตตี้ผมลัตตี้คอยวิ่ง
โอ้ย มีแต่รุ่นใหญ่ไหม
ทอมมี่ลัตตี้ทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่
มีแต่รุ่นใหญ่มีแต่รุ่นใหญ่เอ้า เปิดตั้งโลมาตัวเองเหรอ
ทอมมี่ลัตตี้หน่อยทอมมี่ ลัตตี้คนชื่อโคบี้ไหน
พี่ขอปืน SR ได้ไหม
เฮ้ยเอ้าแตก
เอา 3x 2เซตแรก
หัวทุกดอก
จะไปยากจังวะ หนัง
หัวทุกดอกหลับเลย
หาที่เล่นครับ
อาจจะใครเนี่ย เวทอะไรจังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงไหนอ่ะเยอะแยะเลยเนี่ย
หนึ่งขากูพาหนึ่งขากูพา
หาจ้า
หลับที่เอาหลับที่แล้วหลับที่แล้ว
เอาใครวะ ตัดเว็บอย่าเกาอย่าเกาเว็บ
มาเด
ไอเว็บ
เกาไข่
มึงเจอกูเหยียบเสาดิมึงเจอกูเหยียบเสาดิ
ศูนย์
แป๊บแป๊บ
มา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 
ขอคนมีของ
มาครับ
แล้วก็มีเข้ามาไม่กินข้าวอยู่
ใครยิงกูวะ
พี่จังไม่ใช่แอดมินตัวแจกของนะพี่จังชื่อแอดมินเดฟไหม
กับแอดมินเนี่ยเป็นหัวตี้แอดมินเฉยๆไง
เอาอะไรแอดมินเขามืออะไรของเขาวะ
ไม่ตายนี่ไงวะ
เออแล้วไม่มาเล่นอ่ะ
โอ้ จังเขาบอกมาช่วยแต่เขาพี่กันเองโอ้โหตายตายตาย
หาตี้ครับหาตี้ครับโหลครับ หาตี้เล่นครับ
มันเจ็บหรือเปล่าวะ
หาตี้เล่นนะครับฮัลโหล
กินขา
โอ้ย กินกูอุ้ย
เฮ้ยมันเจ็บหรือเปล่าวะ จะตาย
เหี้ยค้างพี่เฮ้ย
เนี่ยหาเต้คน
เฮ้ยใครมันค้างวะ
มีตัว SR หาแลก 3S เล่นครับ มีตัว
ใครมันค้างอ่ะ
S เล่น
ขายกูไหมเพื่อนตัวไอ้ดำ
มีตัวไอ้ดาแรกสามเอ็ดมาดิมาดิ
มีตัว SR หาแลก 3S เล่นครับ
มาดิมาดิตัวไอ้ดาแรกสามเอ็ดมาดิ
มีเอดาขาย
มาตัวไอ้ดาเนี่ยมาแรกสามเอ็ดมาแรกสามเอ็ดเลย
นะ
มีตัว SR หาแลก 3S ครับ
อยู่ไหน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 
ชิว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 
ตัว SR หาแลก 3S เล่นครับ
ก็มาตีอยู่ไหนวะ
ชิว
แอดมินก็ไม่ตี้ไม่มีใครตี้สักคน
ไม่คือมึงได้ยินเสียงกูพูดไหมไอ้ตัวไอ้ดาเนี่ย ไหนตัวไอ้ดา
ชิวชิวชิว
ตีหน่อยครับ
ไหนตัวไอ้ดา
แอดมินตีหน่อยครับ
เฮ้ยมึงได้ยินเสียง
ไหนตัวด้า
อุ้ยเอ้า
กูไหมตัวไอ้ดาเนี่ย
อุ้ย
มึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่
ยิงแต่กูอ่ะ
ไม่คือไอ้ตัวไอ้ดามันบอกว่าตัวไอ้ดาไม่ได้ยินเสียงกูพูดไหม
กูยิงไม่เข้าเลย
มาดิ
ฮะ เนี่ยเขาตั้งตี้กันเองเนี่ย
มาดิ
มึนอ่ะ
พี่จอนหัวตีอะพี่จอนหัวตีอะยิง
มาดิ
AFK
แกมึนเนี่ยแกบอกแกแปรงฟันอยู่อะไรก็ไม่รู้
โอ้
เคลียร์ดิ
จะรั่ว
ยิงดิ แตก SR แตก
ตีว่างแล้ว
โหลมีของหาเรียกตัวอีดาครับแต่ เฮ้ยชั้นห้าชั้นห้าหนูชั้นห้า
สวยสวยสวย
มีของเรียกตัวอีดาครับ หนูชั้นห้าอีดาหนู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 
ฮัลโหลฮัลโหล
มี SSR นี่ไง
หาตีเล่นครับเล่น3S ครับ
ไม่ตายวะ
เล่น3S หาตีครับ ไม่มีใครตีเลย
ผมลากทุกเม็ดอะเมื่อกี้แต่ไม่ตาย ติดชาติ
ไม่เอา โกงโกงโกง
สุนัขลงข้างหลัง มัดขึ้นมาดิ อันนั้นมา
มามา
แล้วไปละ
ไอ้โดดมาช่วยเพื่อนหน่อย
มาดิ มาดิ
มีหัวตัวมี SR มีตัว SR
มาดิ กูรอให้กูรอให้มาดิ
หา3S เล่นครับ
แตกสวย
อุ้ย ห้าแดงห้าแดงห้าแดง
เดี๋ยว
มีตัว SR หาได้ 3S เล่นครับ
เฮ้ยมึงเป็นไหมเนี่ยน้องกูถามตรงเลยอ่ะมึงเป็นไหมเป็นไหม โง่
ไม่ไหวพี่
ห้าแดงฮัลโหลห้าแดง
สุดหล่อครับเรียกผมมาหน่อยครับ
ห้าแดงฮัลโหลโหลโดน
มีไหนครับฮัลโหล
น้อง
ถามตรงเลยมึงเป็นไหม
เองนั่งฉีดเลยนะถ้าไม่มา
หลังมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงนั่งพูดอยู่นั่นแหละมัด
ไอ้เรื่องสุดหล่อครับที่ผม เออมันมีแค่ตีกูเลยตีไปเนี่ย
วิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่
ไอ้เรื่องสุดหล่อที่ผมมาทำไมหน่อยได้ไหมครับผมสุดครับ
มึงมาดิ มึงมาดิ นี่ไงทุกที่ผาย
ไหวมัด
เว้ย
ไอ้มัดสอนหลัง
โอ้ยตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เก็บไม่ได้เลย
เล่นดิชิบหายเลยมานี่
อุ้ยมานิ่มอ่ะ หายไปทีละทีเนี่ย
อย่ายิงผมเลยพี่
แม่งโผล่มาเป็นสิบอ่ะโผล่มาเป็นสิบอ่ะ
มันชิบเป่งเลยมันชิบเป่งเลย ลบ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 ดูตัวดิ
เฮียยิงแต่กูสตรีมเมอร์แม่งยิงแต่กู
เอาดิ
พี่ยิงผมทำไมครับผมของผมยังไม่มีเล่นอยู่แล้วอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับเอ็นด้าหาตี้ครับเอ็นด้าหาตี้ครับ
มัดขึ้นมานี่
เฮ้ยตรงนี้แหละ
เนี่ย
เอาดิ
พี่อย่ายิงผมเลย และ
เอาดิ
ยิงแต่กูอยู่นั่น
เอาดิสัตว์
เฮ้ยแอบดิ
เฮ้ยอย่ายิงนี่
ตัวสองเมตรหาแรกหัว3 เมตร
ป่านไหม
เอาอย่าให้กูสวนนะ
มีอะไรหา
ยังไม่อยู่นะ
นะเพื่อน
ตัวครับตัว เอาไหมเพื่อน
ออกมาแล้ว
ไม่มีเลยว่ามีแต่ตัว
ยิงหัว
ผมต้องการหัวปืนไหมล่ะเพื่อน
ไม่มีเลย
ยิงหัว ไม่มียิง
ไอ้ตัว3 เมตรหาแรกหัว3 เมตรครับ
มาดิ
คนไหนอ่ะ
ไปเว้ย
มึงก็หนีไปหาพวกเพื่อนมึงนะ
ตัว3 เมตรหาแรกหัว3 เมตรครับ
ปั๊มยาแล้วปั๊มยาแล้ว
ยิงแต่กู
เฮียไม่ตาย
มึงยิงแต่กู
ไอ้ไม่พร้อมกันเว้ย ไม่พร้อมกันเป็นตามแผนบ้างแผนกูมีจับกูลั่นแผนของกูอ่ะ กูอ่านเกมบอกหมดทุกป้ายทุกป้ายทุกกระบวนการ
อ่านแผนเลย
แผ่นอะไรวะ
ยิงกูอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง SSR
คม
ตายนะ
SSR ไปไหนหมดแล้ววะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลแอดมินสุดหล่อครับที่มาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมหลุด
ตาย ตาย ไม่ตาย เฮ้ย เอ้าแม่งรอดได้ไงเนี่ย
บาร์บี้โรยไหมพี่
พี่น้อง
ไม่ตาย
ยังไม่ต้องพูดเดี๋ยวมันรู้จุดเราไปแบบนี้จ้า
ไม่รู้
ตาย
เราอยู่ฝั่งนึง
ตาย
แบบนี้จ้า
แค่มันดักสตรีมมันก็รู้แล้ว
อยู่ชั้นห้า
เนี่ยเห็นไหมบอกเลยมันรู้เลย ไอ้มาเบลไม่พูด
จัดการพี่จำเสียงผมได้ด้วยเหรอ ผมรักพี่นะพี่
แม่งมึงอย่างนี้จำได้แล้วเหรอ
พวกมึง
เฮียดูถูกน้องเกิน
เก่งแต่ไก่พวกมึง
ต้องเก่งให้ได้ครับพี่
โอเคครับให้ผมฟันเหยียดพี่เลยนะ
เฮ้ย เอ้า
ใช่
เก่งไม่ได้ครับพี่น้องมึงอ่านเกมไม่ออก
โอเคครับพี่ชายรู้มือ
บอกเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนที่ไหนเพื่อนฮัลโหลเพื่อน
เงียบแล้วก็เล่นวิ่งตามเขา
มาดิมึงมามึงมา
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนที่ไหนดีครับ
มาตรงนี้
ไอ้เหี้ยเหลือง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
SR ชน SR นี่แอบถึกอยู่นะ
ของมึงเนี่ยโอ้
ไอ้สัตว์เหลือง
เอามาดิเอามาดิหนีเหี้ย
เอามึงไม่ยิงต่อ
อยากจะวัดอ่ะ
ยิงถึงไม่ได้ไอ้สัตว์
เอามาดิ
อยากจะวัดไหมอ่ะ
โดนไม่ได้พี่
เฮ้ยเอากูโดนกูโดนกูโดนตัวเดียวกูโดนตัวเดียวกูโดนตัวเดียว โย่เฮียกี่พวกวะเนี่ยเอา
เฮ้ย SSR สองตัวไอ้ที่วิ่งเข้าห้องไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือง
แตก
แจกฟันเหยิน
เฮ้ยแอดมินแจกตัวละครฝั่งเข้าเว้ยดีเราเข้ามา
ตัวละครฟันเหยิน
มาดิ
เอ้ยกูนอน
มาดิ
กดนอนเฉยเลย
เฮ้ยติ๊กแอด
เมื่อไหร่จะมาช่วยเนี่ย
มาดิ
อยากมีประเด็นเหรอ
ตัวละครฟันเหยินหาแลกของ
มีตัวละคร
มีฟัน
มาดิ
ฟันสวยหาแลกของ
ตัวละครฟันเหยินหาแลกของ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยจบแล้ว
เพื่อนหาที่เล่นหาที่เล่นฮัลโหลเพื่อนเจ๊ดิ
ตัวละครฟันเหยินหาแลกของ
ฮัลโหลเพื่อน
เรื่องโคตรเกลียด
ไม่ตายวะ ไม่ตายวะ
ตัวละครฟันเหยินหาแลกของ
มีตัวละครฟันสวยแลกของครับ
โอ้ยไม่ตายสักทีเว้ย
มีตัวละครหล่อหาแลกของครับ
มีของหาแลกฟันเหยิน
แอดมันเล่นโปรอ่ะ
เฮียปืนมันแรงยิงเปล่าวะยิงไม่ค่อยตายเลย
คนเข้าที่แล้วคนเข้าที่แล้วเออาร์สามเข้า
แน่แน่แน่ผมไม่ได้หาที่
ยิงไม่ค่อยตายเลยผม
ไหนอ่ะ
ตัวละครฟันเหยินเข้าตี
มา
มีรถบรรทุกหาแล้วของครับ
รถคุณบอลหาแลกของ
รถบรรทุกหาแล้วของ
ฟันเหยินหาแลกของ
มีเหล็กดัดฟันหาแล้วของ
โอ้ย
ยิงกูทำเจ็บ
เรื่องเยอะโอ้โหไปทางไหนไม่เจอโอ้ที่เนี่ย
ยิงกูทำไมโอ้ย
ฟันเหยินหาแลกของ
เออแต่
เนี่ยไอ้ตัวนี้
ฟันเหยินหาแลกของ
พระเอกพิเศษเล็กเป็นลู่อ่ะเหี้ย
จากฝั่งนั้นดีๆนะครับจะวัดอ่ะมีใครดีนะน้อง
เฮ้ยห้องบันไดแดงบันไดแดง
ว่า
มึงยิงไอ้นี่ไอ้พวก
ฟันเหยินหาแลกของ
เฮียมันไม่ตายได้ไงวะ
ฟันเหยินจำนวนมากหาแลกของ
ไอ้เพื่อนผมตัว
ไอ้บาร์บี้
ผมไม่มีปืนในปาก
สามีอยู่ข้างนอกหมด เฮ้ย SSR อยู่ข้างนอกหมดเลย
ไม่ไหวหรอกเขาตีมึงไม่ถึง8 คน
โอ้ตัวเนี่ยเมื่อไหร่จะเก่งกูว่าแล้ว
มันเริ่มมันก็ตีมาให้ได้8 คนดิแต่มันก็
ไอ้ทีมมันก็ยิงเห็นดี
ก็ฟันเหยิน
ไอ้เพื่อนผมมีตัวสามไม่ได้
แล้วที่ผมไปไหนหมดวะที่ผมไม่อยู่แล้ววะ
ฟันเหยินหาแลกของฟันเหยินหาแลกของ
บาร์บี้พันเดียวแต่ละของ
ยิงคนเดียวไอ้สัตว์ตอนนี้
เฮ้ย SSR
วัดอยู่คนเดียวอ่ะตายสอง
ฟันเหยินหาแลกของ
ออกไปที่
โอ้ยยิงใครไม่ตายเลยวะปวดมือที่ไหน
ไม่มีที่สัตว์ที่ซ่อนปืนที่มีซ่อนปืน
มาดิ
โอเคโอเค ไม่ยิง
โอเคอะไรของมัน
วะเฮ้ย
กูไม่อยากยิงพวกมึง
มีฟันเหยินหาได้ของ
มีรถบรรทุกหาแล้วของครับ
เฮียบาร์บี้ฟันเหยินหาได้ของ
มาหาตัวไหนยิงกู
มีรถบรรทุกหาแล้วของ
จำชื่อละ
รถบรรทุกหาแล้วของ
มาดิ
หัวมึง
มีหมัดหาแรกหน้า
รถบรรทุกหาแล้วของ รถบรรทุกหาแล้วของ
สัตว์ยิงกับกูเหรอ
รถบรรทุกหาแล้วของ
โอ้ยิงใครไม่ตายเลยโอ้
จำชื่อก่อน มึงมา
มีไมโครเวฟหาแลกของครับมีไมโครเวฟหาแลกของ
ไอ้พวกเสาเอสมึงมาใครจะ 1-1กับกูอะ
เป็นฟันสวยจำนวนมากหาได้ของ
มีไมโครเวฟหาแลกของครับ
ถ้ากูเล่นมีเซตใหญ่กว่านี้นะ
เชี่ยเข้าต่อละ23ยิงมันเยอะไม่ตายวะ
เจอกูแล้วที่ยิงกับกู
ขนาดเล่นเท่าๆกันนะน้องโดนเกือบเดียวทุกตัวเลยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
เอาดิ ตาย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแตก ปืน SR หาแล้ว
เฮ้ยปืนได้กูปืนได้
สวยได้แล้วกู สวยได้แล้วกู
ตาย
SR แอดมินแตกไอ้ยิงกับกูอะแตก
เกี่ยวอะไรกับมึง
SSR เหรอ
กูแทงแล้วเกี่ยวอะไรกับมึง
โอ้ย
แล้วเกี่ยวอะไรกัน
ประมาณนี้แล้วกันคนดูประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมยิงไม่ค่อยตายนะคนดู คลิปที่แล้วคือผมเล่นตัวละครแจกเว้ยคนดูไอ้ชี้ยกูคิดว่าตัวสั่งทำเห็นถึง32ไม่รู้ไง คลิปเนี้ยคือตัวละครสั่งทำแบบไปเช่าแน่นอน 100% กูปวดมืออีกแล้ววันนี้ ไม่ได้เล่นห้องไอ้นี่ด้วยห้อง damage ด้วย ห้องอัดคลิปธรรมดา มือสงบวกกันนานป่าวะ สงบวกกันนานแน่นะคนดูผมว่า โอ้ยไอ้นี่คมอยู่นะ มาตาแรกก็คมเลยว่ะ ดึกๆไม่มีแต่ปีศาจ อันนี้คันหัว กูจะปวดมือเล่นมาไหมเนี่ย อ้าว ชนะแล้วว่ะ <coughs> ซื้อชนแน่อยู่ส่งละ ขายชนไหม ไม่ขายเว้ย ไม่มีใช่ไหม ไม่ขายครับ